ทานเรื่องห้องเบเกอรี่แสนสุขตอนวันเกิดของพี่หลาน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีห้องเบเกอรี่แสนสุขที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมหวานของขนมปัง และเค้กที่สดใหม่ พี่หลานเจ้าของร้านแสนสวย ผู้มีฝีมือการทำขนมที่ยอดเยี่ยม ยังคงมีความสุขกับการให้บริการลูกค้า วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของเธอแล้ว จริงๆ กับหวังหยงผู้ช่วยที่น่ารักของคุณหลานไม่เคยลืมวันเกิดของเธอเลย จริงๆ และหวังหยงจึงคิดอยากทำเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กวันเกิดแสนอร่อย ในตอนเช้าของวันเกิด คุณหลานตื่นขึ้นมาพร้อมความตื่นเต้น ที่ได้เห็นเค้กวันเกิดที่สวยงาม พร้อมด้วยช่อดอกไม้ช่อโตที่หวังหยง และจริงๆ ได้จัดทำให้ และยังมีขนมมากมายทำไว้สำหรับเด็กๆอีกด้วย เมื่อถึงเวลาบ่ายคุณหลานได้เชิญเด็กๆ มาร่วมงานวันเกิดที่ห้องเบเกอรี่แสนสุข ทุกคนต่างประหลาดใจและดีใจเมื่อเห็นเค้กที่จริงๆ และหวังหยงทำ ทุกคนร้องเพลงสุขสันต์วันเกิด และคุณหลานก็เป่าเทียนด้วยรอยยิ้มกว้าง งานเลี้ยงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ในวันนั้นคุณหลานได้เรียนรู้ว่า ความรักและความตั้งใจจากคนใกล้ชิดเป็นของขวัญที่มีค่า และน่าจดจำที่สุด แม้ว่าเค้กจะหมดไป แต่ความทรงจำดีๆ จะคงอยู่ในใจของเธอตลอดไป